มาแล้วครับโปรส่งท้ายปีกับ Wizard ออโต้แคร์สาขาคูบอนแม็กเวลู ชุดเคลือบแก้วครบทั้งคันจ่ายทีเดียวจบราคาพิเศษ จากราคาปกติ 49,190 บาท วันนี้เหลือเพียงแค่ 25,900 บาทเท่านั้นนะครับ เคลือบแก้วสุดพรีเมียม ราคา 25,000 บาท รับประกันไม่ลอกร่อน 3 ปีเต็ม น้ำยาเคลือบแก้วคุณภาพที่มีความแข็ง 9H และความหนาถึง 9-10 ไมครอน กล้ารับประกันคุณภาพ 3 ปีเต็ม แถมฟรีไปเลยบำรุงแก้ว 3 ครั้งมูลค่า 3,000 บาท บำรุงแก้วทุก 6 เดือน 3 ครั้ง 9,000 บาท แถมฟรีล้างรถ VIP ล้างรถดูดฝุ่นเคลือบเงา ทุกครั้ง 15 ครั้ง จัดไปราคา 8,850 บาท และพิเศษสุดล้างรถอีก 8 ครั้ง พร้อมดูดฝุ่นอีก 3 ครั้ง ฟรีทุกครั้งที่มาบำรุงแก้วหรือเคลือบแก้วกับ Wizard ออโต้แคร์สาขาคูบอนแม็กเวลู แถมฟรีอบโอโซนมูลค่า 900 บาท 3 ครั้ง เป็นมูลค่าถึง 2,700 บาท โปรโมชั่นนี้จากราคา 49,000 บาท เหลือเพียงแค่ 25,900 บาทเท่านั้น อย่าลืมนะครับ คิดถึงเรา Wizard ออโต้แคร์คูบอนแม็กเวลู